สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้การฝึกหายใจแบบ 478 นะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพสูง ในการช่วยให้ร่างกายและก็จิตใจของเราผ่อนคลาย ลดความเครียด และยังช่วยให้การนอนหลับดียิ่งขึ้น การฝึกหายใจ 478 ยังช่วยลดความดันโลหิต ควบคุมอารมณ์โกรธ และก็เพิ่มสมาธิได้ดีอีกด้วยนะคะ เทคนิค 478 ถูกพัฒนาโดยคุณหมอแอนดรูว์ ไว โดยอาศัยหลักการของการหายใจที่ลึกและช้า เพื่อเพิ่มออกซิเจนในร่างกาย และช่วยปรับสมดุลของระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งจะส่งผลให้เราเนี่ยสงบลงอย่างรวดเร็วค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มฝึกให้คุณหาพื้นที่ที่เงียบสงบ ไม่มีสิ่งรบกวน อาจจะเป็นมุมสบายๆในห้องนอน หรือพื้นที่ที่คุณรู้สึกผ่อนคลายที่สุด คุณจะนั่งบนเก้าอี้โดยให้หลังตรง หรือนั่งขัดสมาธิบนพื้นก็ได้นะคะ ที่สำคัญคือให้ท่าทางของคุณเนี่ยรู้สึกสบายที่สุดเลยอะค่ะ เมื่อหาที่นั่งได้แล้วนะคะ แล้วก็วางท่าทางที่สบายๆแล้ว ให้รู้สึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อทั่วร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นใบหน้า ไหล่ หรือแขน และสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือ ให้ปลายลิ้นของคุณนะคะ แตะอยู่ที่เพดานปาก ด้านหลังฟันหน้าบนตลอดการฝึกค่ะ ถ้าหลุดไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะแต่พยายามให้แตะอยู่ตลอดนะคะ ทำไมต้องให้ลิ้นแตะเพดานปากระหว่างฝึกหายใจ 478 ก็คือการให้ปลายลิ้นแตะเพดานปากด้านหลังฟันบนนะคะ ระหว่างการฝึกหายใจแบบ 478 มีเหตุผลหลายประการที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการฝึก ดังนี้ค่ะ 1. จัดตำแหน่งทางเดินหายใจให้เหมาะสม การวางลิ้นในตำแหน่งนี้จะช่วยจัดแนวของทางเดินหายใจส่วนบนให้เปิดโล่งและเหมาะสมที่สุด สิ่งนี้ทำให้การหายใจเข้าและออกเป็นไปได้อย่างราบรื่น และก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยให้อากาศไหลเวียนได้ดีขึ้น ทั้งทางจมูกและก็ปากค่ะ 2. กระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ลิ้นเป็นส่วนหนึ่งที่มีความเชื่อมโยงกับระบบประสาทอัตโนมัติ การวางลิ้นในตำแหน่งนี้เชื่อกันว่าจะช่วยกระตุ้นเส้นประสาทเวกัส ซึ่งเป็นเส้นประสาทหลักของระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ระบบนี้มีหน้าที่ในการพักผ่อนและย่อย เมื่อระบบนี้ถูกกระตุ้น ร่างกายจะเข้าสู่ ภาวะผ่อนคลาย ลดอัตราการเต้นของหัวใจ ความดันโลหิต และก็ความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของการฝึก 478 ค่ะ 3. ช่วยให้หายใจด้วยจมูกได้ดีขึ้น ในขณะที่หายใจเข้า การวางลิ้นในตำแหน่งนี้จะช่วยให้คุณสามารถหายใจเข้าทางจมูกได้อย่างเป็นธรรมชาติและลึกขึ้น การหายใจทางจมูกนั้นดีต่อสุขภาพมากกว่าการหายใจทางปาก เนื่องจากจมูกมีหน้าที่กรองอากาศ ปรับอุณหภูมิ และก็เพิ่มความชื้นให้กับอากาศก่อนเข้าสู่ปอดค่ะ 4. สร้างสมาธิและป้องกันการเผลอ การจดจ่อกับการวางลิ้นในตำแหน่งที่ถูกต้อง ยังช่วยให้คุณมีสมาธิกับการฝึกมากขึ้น ป้องกันไม่ให้จิตใจวอกแวกไปคิดเรื่องอื่น ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการทำสมาธิและการฝึกหายใจให้มีประสิทธิภาพ โดยรวมแล้วนะคะ การวางลิ้นแตะเพดานปากเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เสริมให้การฝึกหายใจ 478 มีประสิทธิภาพสูงสุดในการนำพาคุณไปสู่สภาวะแห่งความผ่อนคลายและสงบมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เทคนิคนี้จะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนง่ายๆ คือ หายใจเข้า 4 วินาที กลั้นหายใจ 7 วินาที และหายใจออก 8 วินาทีค่ะ เราจะทำแบบนี้ซ้ำกัน 4 รอบลมหายใจนะคะ ขอให้ทุกคนหลับตาลงเบาๆ หรือทอดสายตามองลงพื้นอย่างผ่อนคลายนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการหายใจออกทางปาก ให้หมดปอดก่อนนะคะ หายใจออก เอาละค่ะ พร้อมแล้ว เราเริ่มฝึกหายใจแบบ 4-7-8 กันค่ะ ทำทั้งหมด 4 รอบลมหายใจนะคะ รอบที่ 1 หายใจเข้าทางจมูกช้าๆ นับ 1 2 3 4 กลั้นหายใจไว้ นับ 1 2 3 4 5 6 7 หายใจออกทางปากช้าๆ ให้มีเสียงฟู่ออกมานะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 หายใจเข้าออกตามธรรมชาติ 1 ครั้งเพื่อพักค่ะ เรามาเริ่มรอบที่ 2 นะคะ หายใจเข้าทางจมูกช้าๆ นับ 1 2 3 4 กลั้นหายใจไว้ นับ 1 2 3 4 5 6 7 หายใจออกทางปากช้าๆ ให้มีเสียงฟู่ออกมานะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 หายใจเข้าออกตามธรรมชาติ 1 ครั้งเพื่อพักค่ะ เริ่มรอบที่ 3 นะคะ หายใจเข้าทางจมูกช้าๆ นับ 1 2 3 4 กลั้นหายใจไว้ นับ 1 2 3 4 5 6 7 หายใจออกทางปากช้าๆ ให้มีเสียงฟู่ออกมานะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 หายใจเข้าออกตามธรรมชาติ 1 ครั้งเพื่อพักค่ะ รอบสุดท้ายนะคะ รอบที่ 4 หายใจเข้าทางจมูกช้าๆ นับ 1 2 3 4 กลั้นหายใจไว้ นับ 1 2 3 4 5 6 7 หายใจออกทางปากช้าๆ ให้มีเสียงฟู่ออกมา นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ดีมากค่ะ ทุกคนทำได้ดีมากๆค่ะ ค่อยๆสังเกตความรู้สึกของร่างกาย หลังจากฝึกนะคะ คุณอาจจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น สงบขึ้น หรืออาจจะรู้สึกง่วงนอนเล็กน้อยก็ได้ สำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ แนะนำให้ฝึกอย่างน้อยวันละ2ครั้ง เช้า และก่อนนอน เมื่อคุณคุ้นเคยแล้วนะคะ ก็สามารถฝึกได้บ่อยขึ้นตามต้องการเลยค่ะ การฝึกหายใจแบบ 478 นะคะ มีประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล ช่วยให้ผ่อนคลายและนอนหลับได้ง่ายขึ้น ช่วยปรับปรุงระบบการทำงานของปอด ทำให้ปอดแข็งแรง ช่วยให้มีสมาธิที่ดีขึ้น ช่วยลดความดันโลหิต ควบคุมอารมณ์โกรธ และเพิ่มสมาธิได้อีกด้วยค่ะ คุณสามารถฝึกเทคนิคนี้ได้ทุกที่ทุกเวลาที่คุณต้องการความผ่อนคลายนะคะ หรือทำก่อนนอนเพื่อช่วยให้หลับสบายยิ่งขึ้นค่ะ การหายใจคือพื้นฐานของชีวิต และการฝึกหายใจอย่างถูกต้องถูกวิธี ก็เป็นกุญแจสำคัญในการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจของเราให้แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ขอให้ทุกท่านนำเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ เทคนิค 478 ไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อความสุขและก็ความสงบภายในของเราค่ะขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมฝึกด้วยกันในวันนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและผ่อนคลาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ